ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ออมขอบคุณค่ะ คอกี้น่ารักอ่ะคอกี้นางน่ารักอ่ะ อยากได้คอกี้อ่ะ
โยหล่อเลียวไลท์มุมเดิม อืม
สตางค์อยู่ช่องลีโอจริงเหรอ
อยากจะเทโรงเรียนร้างตามเพื่อน
นางร้ายนะสตางค์อ่ะ
เพื่อน ไม่
<laughs>
อะไรใส่
โอ้ยปวดหลัง
อาดา พอได้
วันนี้นึกยังไงเอาหลวงพ่อออกมาข้างนอกอ่ะ
ไม่ไป
อะไรนะพี่
วันนี้นึกยังไงเอาหลวงพ่อออกมาข้างนอก
พี่ผมว่าห้อยแบบนี้อยู่แล้ว
ได้เหรอ ปกติเห็นอยู่ข้างในสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
แต่สาวใส่บูทเสื้อ
พี่ตาตังเมาแล้วก็มึนไปทั่วเลยเมื่อวาน
โอ้โหคะแนนผมกับพี่ต่างกัน โยน้องยิ่งหลีดคู่ใจ น้องชาย
ใช่ลีโอถอดเสื้อโชว์ลายเห็นอยู่ทุกคน
นุกกับนุกกันนี่
มานานยังครับเพิ่งมาครับ
วันนี้ได้ลองสั่งปลาขอบคุณพี่โกโกะนะคะ สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับนุ่มนิ่ม
สั่งปลากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ลงไม่ลาวเรียนจนเป็นพ่อ
ไปพิมพ์ช่องนู้นได้เลยฝากถามน้องรักแพรรี่ตรงไหนคะ
ใครถามพี่
มีคอมเมนต์อยู่เดี๋ยวจะแคปให้ดู
ไหนพี่ที่ TikTok ชื่ออะไร
มีเนี่ยเขาชื่ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
มั่วแล้วพี่
เขาไปพิมพ์ช่องโน้นเลย
พี่อ่านเองหรือเปล่า
ลีโอมันมีชื่อ
อืม
น้องดูจริงใจดีค่ะใช่เหรอทุกคน เราจิตใจผู้ชายอ่ะบางทีเราก็เข้าไม่ถึง
พอถามก็มาฝากถามพอเขาอุตส่าห์บอกว่าน้องโอ้โหแบบนี้แบบนู้นก็ถามใช่เหรอใช่เหรอ นี่เอาอะไรกันแน่เนี่ย
พี่สุกัญญาเอาว่าชื่อสุกัญญานะคะ
ไลฟ์นานยังพี่โอเพิ่งไลฟ์เมื่อกี้ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
หน้าเหมือนกันมากเป็นเนื้อคู่กันไง
ไม่จบ ลงไม่ลาวเรียนจนเป็นพ่อดาวว่าสุดยอด
ไม่ได้มีเชื้อใต้เลยเนาะแต่ฟังเพลงใต้ฉ่ำมาก พ่อเป็นคนนครเหรอคะ
อืม
มันสุดยอดมันร้อยไม่ นุกกับนุกกันจากน้ำหัวใจ ก็ตัก
อุ้ยขอบคุณครับ
รักพี่แพรรี่แค่ไหนคะน้องลีโอนี่มัน
รัก
เรา สุดยอดมันสุดยอด
ก็รักอะครับรักที่สุดเลย
นะ
ใจ นุกกับนุกกันนี้จากน้ำหัวใจ
พี่อะ
ฮะ
อย่างจง
หืม
อะไรนะคะ
แล้วพี่ล่ะรักผมแค่ไหน
รักที่สุดเท่าที่กระเทยคนหนึ่งจะรักได้
อืม
ทำไมอ่ะ
เปล่าพี่ รักจริงหรือรักเล่นพี่
กล้าเนาะถามตัวเองนะคะคำถามเนี้ย
อืม
มันร้อยไม่ตั้งใจ นุกกับนุก
อ้าวเลยไม่บรรลุเป้าหมายเลยอ่ะอุ้ยตายละ
กับยางจงทายจงคลายเรียน
โอ้เมื่อกี้จะน่าถามใหม่ได้ไหมว่ารักแค่ไหน
รักที่สุดเลยครับ
ไม่ใช่ถามพี่ใหม่ได้ไหมว่าพี่รักเธอแค่ไหน
รักแค่ไหนพี่
แค่เธอไง อ่ะเขินอ่ะอะไรลีโอ
อะไรพี่
ขำทำไมทำไมต้องหันไปขำกับออฟด้วย
รักแค่ไหนรักแค่เธอ
เธอจะว่ามุกฉันเสี่ยวเหรอ
เปล่าพี่
ลีโอเขินลีโอทางเขินแหละเขินแหละแฟนบอกรักอะเขินสิใช่ไหม
ครับ
คนหนึ่งคนแอบคิดถึงกันยามนอนก็หลับไป
หน้าโปขายปลาแดดเดียวหน้าไลฟ์ขายปลาหวาน
แอบชอบเรา
ว่าอีก2 วันจะได้เจอแฟนแล้วโคตรดีใจเลย
แต่งตัวไฮโซหน้าตามันก็ดู
อืม ปลุกผมด้วยแล้วกันพี่มากี่โมงอะมาตอนเย็นเนาะ
ความกลมกลืนมันไม่
พรุ่งนี้ผม ไปแซด
ได้กับ
ไปเที่ยว ตื่นสัก5 โมง6 โมง
ไม่สนใจ
พี่อมอะไรไว้อะทำแบบนั้นทำไม
คงไม่เห็นหัวอก
ไปเที่ยวแล้วก็ไปหวานเสน่ห์ไปอะไรกับคนอื่น
โอ้
เราไม่
พี่เคยเห็นผมทำเหรอ
ก็คงไม่มองที่ใจ
ถ้าพี่ยังไม่เห็นพี่พูดไม่ได้นะเพราะผมไม่ได้ทำแบบนั้น
บางทีพี่ก็ห่วงแฟนพี่นะ
อืมพี่ไปพี่ไม่เห็นบอกผมเลยไปไหนไม่เคยเห็นบอกเลย
อะไรนะ
พี่ไปไหนไม่เคยเห็นบอกผมเลย
เพราะพี่ก็ไปคนเดียวเสมอตลอดเวลา
อืม
ตัวไม่มีคนหนึ่งคนแต่ กล้ามยามมองก็ยังดู รักแค่คน
แล้วตัวเองเวลาไปไหนเคยบอกเขาเหรอ
โอ้โหผมบอกตลอด
แอบชอบเขา ไอ้คนอย่างเรายังไงหน้าตาไปก็ไป มันแตกต่างกันเหลือเกิน จะทำไงกับรัก
คนนี้แหละรักจริงโอ้ยทุกคน
ไม่สนใจ
โอ้โหผมแพ้พี่มาห้าเกมแล้วเอ้ยไม่ใช่พี่ชนะตั้งห้าตาเลย
คนทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยขอคอกี้ตัวนึงโอ้ยไม่ทันแล้ว แพ้แล้วเนี่ยตาเนี้ยเขาแพ้แล้วเนี่ย
ไม่มองที่ใจคงจะมองไป ไม่หลอก
เออ แต่เมื่อวานชนะไปเท่าไหร่ เป็น 10
ใช่พี่
เมื่อวานชนะไปเป็น10
อืม
พี่แพรรี่อย่าลืมพาน้องไปกาฬสินธุ์นะเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวขับรถไปส่งเลย แค่บอกวันมาเดี๋ยวไปเขานี่แหละเขาขับรถให้
สวัสดีครับดีโอสวัสดีครับ
ไปเห็นหัวอก คงไม่มาเห็น
ไปเรื่อยๆแบบแวะเที่ยวด้วยอ่ะ
เรามันคนบ้านนอกบ้านไกลก็คงไม่มองที่ใจคงจะมองเขากัน ลูกก็ไม่หลอก บอกไม่หวานแต่รักใจ แล้วที่ให้เรามันคนบ้านนอก ก็คงไปเห็นหัวอก
เลยมาสกลด้วยนะ
เรามันคนบ้านนอกบ้านไกลก็คงไม่มองที่ใจคงจะมองเขากัน
ทุกคนส่งของขวัญให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ต้องช่วยกันค่ะลีโอ
แต่รักใจ แล้วที่ให้ทำ
กาฬสินธุ์อยู่แถวอ๋อสมเด็จครับสมเด็จห้วยพึ่งพี่ห้วยพึ่ง
ทุกคนของขวัญชิ้นแรกคูณ2ส่งมาเลยค่ะ
ของครับ
ของขวัญชิ้นแรกคูณ2 พี่โอถืออะไรอ่ะแก๊ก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 อ่ะคืออะไร อุปกรณ์แต่งรถอีกแล้ว ทุกคนส่งของขวัญมาเลยค่ะ ส่งของขวัญมาเลย
อืม
อะไรคืออะไร
เปล่าพี่
มีคนเม้นอะไรละสิ
น่ารักทั้งคู่ค่ะเห็นแม่น้องไลฟ์สวยมากค่ะ
ทุกคนขอของขวัญหน่อยสิไม่อยากแพ้รีวิว
ใช่พัชีโรยหน้า ใช่สักแต่ว่าโอรส ศักดิ์ศรีไม่มีผู้กด
แม่ย่าจำแม่เขาครบ3 วันหรือยังอ่ะเขาไลฟ์สดอ่ะ
ที่ว่าเจ้าชู้
ไม่รู้ครับ
ไอ้ข่าว
เห็นเขาไม่ไลฟ์เลยเนี่ยพี่
ไม่เห็นเขาไลฟ์ ก็เลยมันจะไม่ครบอ่ะ มันจะPK ไม่ได้ ทุกคนจะดูแก้มดิฉันที่ฉันไม่อยากกินอะไรแล้วว่าโอ้โห
ชีวิต เปลี่ยนคนของใครว่าผิดเธอว่าจริงไหม
โยพูดอีสานเป็นไหมไม่เป็นครับ
ฉันว่าเราจะเข้ากันเธอว่ามันเป็นไปได้ไหม ให้
เอื้อยฮักเจ้าเด้อ
อืม
เอื้อยฮักเจ้าเด้อ ลีโอ
ครับ
อ่านได้บอกฟังไม่ออกไง
อะไรพี่ฟังออกพูดไม่ได้
บอเจ้าฮักเอื้อยบอ ลีโอ
ครับ
เจ้าฮักเอื้อยบอ
รักครับ
ทำไมรู้เรื่องล่ะ
อืม ลีโอกดตะกร้าไหนครับ ครับ
ก็ใส่กล่อง ลีโอตะกร้าไหนมึงมาช่องนี้นี่มาลีโอตะกร้าไหนมึงมาช่องนี้นี่เดี๋ยว จะเอาลงหลุมไม่หมดเลย ทุกคนค่ะขอ10 คนทุกคนขอ10 คนค่ะ
ครับ
ทุกคนจ๋าขอ 10 คน
8 คนพี่อีก 8 คนครับเฮ้ยขอบคุณครับ
คนขอ 10 คนคนละดอกขอ10 คนค่ะคนละดอก ทุกคนค่ะขอของขวัญ10 คนแค่คนละ1 ดอกค่ะพี่วันชัยสวัสดีค่ะ ของขวัญคนละดอกค่ะ10 คน10 คนคนละดอก10 คนคนละดอก10 คนคนละดอกอีก2 คนอีก2 คนโอเคขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวมึงไปวิ่งไล่จิ้งหรีดดิยังอีกแล้ว
ทำไมตอนไลฟ์กับแฟนไม่เห็นไปวิ่งไล่เลยอ่ะ
อืม
ทุกคนค่ะคูณ2ทุกคนคูณ2ค่ะ ทุกคนคะแนนคูณ2ค่ะทุกคนคะแนนคูณ2ค่ะพี่วันชัยขอบคุณค่ะพี่
ครับพี่ของครับ
ขอบคุณค่ะอยากส่งของขวัญส่งตอนนี้เลยนะคะคะแนนคูณ2ค่ะ ส่งหมาคอกี้มาเลยพี่ส่งหมาคอกี้มา พี่ขอคอกี้ตัวหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ตัวหนึ่งโอ้โหไม่ทันแล้วเขาไปไกลแล้วโอ้ยคอกี้ตัวหนึ่งโอ้ยไม่ทันแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้โห ช่องหนูเข้าไปช่องหนูกันหมดโอ้ยทันอยู่โอ้ยโอ้ยพี่ออไม่ทัน
เจ้าชายกบ
พี่ออไม่ทันนะเขาไปช่องหนูกันหมดเลยอ่ะช่องหนูไม่มีคนเปย์อ่ะ
อืม
อ๋อไปไล่จิ้งหรีดหน่อยลูก
ออฟไปไล่จิ้งหรีดหน่อย
ใจเธอ
ไล่นะวิ่งไล่อ่ะ
แล้วไล่เป็นวัว
<laughs> กลัวออฟกลัวพี่
กลัวผ้าอะไร ทุกคนส่งของขวัญให้หนูหน่อยทุกคนหนูไม่อยากแพ้ผู้ชาย40วิสุดท้ายส่งของขวัญให้หน่อย ทุกคน40วิสุดท้ายส่งของขวัญให้หน่อย
ดี
ทุกคนขอหน่อยขอหน่อย40วิสุดท้าย30สุดท้าย30วิสุดท้าย โอ้โห ทุกคนส่ง20วิสุดท้ายทุกคนขอของขวัญหน่อย เหรอช่องนู้นแม่ยกเยอะเหรอใช่เหรอพี่บัญชัยเราต้องแพ้สินะ เราเป็นผู้พ่ายแพ้สิเนาะ พี่ฮันนี่ไปไหนวะ พี่ฮันนี่อยู่นะ โอ้ยแพ้อ่ะโอ้โหคะแนนห่างเยอะมากเลยอ่ะ
ที่มีเจอบ้านลีโอ
ไอ้นิวอยู่ไอ้นิวไปเป็นไปวิ่งแล้วไอ้นิวอยู่อ่ะโอ้ไม่ทันพี่ ไม่ทัน พี่หนิงขอบพระคุณค่ะไม่ทันค่ะไม่เป็นไรแพ้ ต้องยอมแล้วยอมทำไมเราต้องยอมเราต้องชนะผู้ชายสิเราจะไปยอมผู้ชายทำไมอ่ะ แพ้ผู้ชายไม่เป็นไรหรอก ก็แพ้อยู่ตลอดเวลา
ผมไล่เองก็ได้โอ้ยรำคาญ
ออฟกลับกล้องที่ออฟกลับกล้องหน่อย
อะไรครับ
กลับกล้องไปทางนู้นหน่อย
กลับยังไงครับเนี่ยเฮ้ยโอกลับกล้องไงวะ
ไปแล้ว นะมันเงียบจริงถ้าเดินไปมันเงียบ ถ้าเดินไปมันเงียบค่ะจิ้งหรีดอ่ะมันอยู่ปากหลุม เอาลองอีกเหมือนเดิม จิ้งหรีดมันอยู่ปากหลุม ยอมได้หมดเพื่อผู้ชายไม่เอาเราต้องชนะสิ แพ้สองตาแล้ว ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ
เอามาทอดที
เอคนหลังได้ไหมดีโอออฟมีแฟนยังนะ
เอามีแฟนยัง
ยังครับ
ไม่มีครับ
ไปไปจะเปไปเลยออฟไม่มีแฟนไปค่ะทุกคน แต่คนหน้าไม่ได้นะ คนหน้ามีแฟนยังคะ
อะไรนะครับ
คนหน้ามีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ
แฟนชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรรี่ครับ พี่ออฟมันขำอ่ะ
อ้าวออฟแสดงว่ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงขำ
เปล่าครับ
พี่มันของบ้านโยไม่มองรักน้องได้
ออฟเทน้ำให้หน่อยดิ
หน้าตาเบลอแต่งตัวเซ่อเธอ อายเขาใช่ไหม
มานานเนี่ยครับมาได้สักพักแล้วครับพี่
ทุกคน ขอของขวัญหน่อยเจ้าค่ะ
เป็นสารูปแลแน่ ไม่ได้ก็เป็นคนหัวใจไร
มีอะไรแก้วกู
เธอจะรัก
เพื่อนลีโอมีแต่หน้าตาดีๆ
อะไรนะ
ถึงที่จะต้องไปทำ
ดูลินอนแล้วพี่ อุ้ยอะไรอ่ะ เมฆอะไรอ่ะ
น้องคือบายใจเปลี่ยนฟูงโมเราทางเพ
ทุกคนขอของขวัญหน่อยค่ะหนูขอของขวัญหน่อยหนูมองคะแนนฝั่งนู้นนี่ไม่เห็นเลยอ่ะมันมีเมฆขึ้น
ไม่หมดมันคงจะสัก
ทุกคนจ๋าช่วยหนูหน่อยลีโอหล่อผมเท่
ผู้คน
นวมมันมีนวมโอ้มีอะไรหลายอย่างเลยมีทั้งเมฆมีทั้งนวมอ่ะช่องนู้นน่ะ
เขาจะรวยรน
ทุกคน
เขาชอบคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยผมด้วยนะพี่
พี่ไม่ล
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้โห
พอแต่ใจพี่ไม่ดำ
ทุกคนช่องนู้นเขามีเทพอ่ะช่วยหนูหน่อยสิ
หัวใจอ่อน
ทุกคนจ๋า
การกระทำรักใครไม่
ขอ24คนค่ะขอ24คนค่ะคนละดอกค่ะ
สีชม
ทุกคนขอ24คนคะแนนมันจะคูณค่ะ24คน ทุกคนจ๋าขอ24คนค่ะคนละ1ดอกพอค่ะ24คน
อีก 14คนครับพี่
ใครมีดอกกุหลาบขอ
แต่ส่งขวัญส่งไม่เป็นครับ
24
อุ้ยขอบคุณครับพี่
คน พี่วันชัยว่าแฟนหนูเขาน่ารักขึ้นไหมเดี๋ยวนี้ ในฐานะที่ดูมาตั้งแต่แรกๆพี่วันชั
อุ้ยคนดู
ยว่าแฟนหนูเขาน่ารักขึ้นเลย
ใครคือใครพี่วันชัยอ่ะ
ไม่ต้องรู้หรอก FC ทุกคนคูณ3ค่ะทุกคนคูณ3ค่ะส่งของขวัญให้หน่อย
เอ้า ดูกินข้าวยังครับกินแล้วครับ
ทุก คนคะแนนคูณ3ค่ะส่งของขวัญให้หน่อย
เดี๋ยวขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โมเราทำ
พี่ขอบคุณค่ะคะแนนคูณ3พี่ส่งเลยพี่หนูอยากได้อวกาศอ่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ พี่สู้เลยช่องนู้นเขาสู้พี่สู้เลย
อุ้ยเหลือ 33วิพี่
พี่สู้เลยช่องนู้นเขาสู้คะแนนคูณ3ค่ะคะแนนคูณ3ค่ะพี่ขอหน่อยขอปลาวาฬตัวหนึ่ง
เขาจะ
พี่คะขอปลาวาฬตัวหนึ่ง
ที่เขาชอบคน
พี่ค่ะหนูขอปลาวาฬตัวหนึ่ง
หล่อ พี่ไม่หล่อตัวดำหมดพอแต่ใจ
ทุกคนหนูขอปลาวาฬตัวหนึ่ง
อุ้ยขอบคุณครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย ทุกคนหนูขอปลาวาฬตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีก400แต้มพี่อีก400แต้ม
โอ้โห
ชอบ
แรงอ่ะช่องนู้นโอ้
อุ้ยขอบคุณครับ
สีชม
อะไรอ่ะแมวเหรอ
พี่ขอ
พี่ โอ้โหพี่ช่วยหนูด้วย
คน
พี่ขารวมพลังสาวเร็ว
ที่พี่ไม่หล่อ
พี่ช่วยหนูเลย
ดำหมดพอแต่ใจพี่ไม่ดำ
พี่ขอบคุณค่ะพี่ช่วยหนูหน่อย เยอะจริง หัวเราะอะไร
อะไรพี่ เปล่าพี่ผมสำลักน้ำ
พี่คะ50 วิสุดท้ายค่ะ